ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับก็มีเคสเข้ามานะครับเหมือนเดิมนะครับผม ครับกรณีนี้นะครับผมก็ จะฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็หรือว่าพี่ๆน้าๆนะครับหรือว่า ผู้เข้ามารับชมนะครับ คลิปวิดีโอนะครับว่า ปัญหาที่ ผมจะกล่าวไปต่อไปนี้นะครับคือเป็นเรื่อง ว่าในเรื่องอะไรนะครับ ก็คือนะครับผมเจอมาประมาณ 4-5 เครื่องแล้ว ครับ 5-6 เครื่องน่าจะได้นะครับ ก็คือว่า เครื่องใหม่ๆครับเครื่องนี้ครับซื้อเพิ่ง ลูกค้าบอกว่าซื้อได้ ไม่นานครับเพิ่งใช้ได้ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับผม ครับแล้วก็มาก็สตาร์ทไม่ติดนะครับมาสตาร์ทไม่ติด นะครับก็มีอาการสู้มือ นะครับ มีเสียงระเบิดนะครับเมื่อคลิปที่แล้วผมก็ทำไปก็เป็นอีกเครื่องหนึ่ง นะครับมีเสียงระเบิดออกปากคาบูนะครับ พอดีมันถือว่า เจอ ซ้ำๆในระยะเวลาที่ไม่ห่างกันแค่วันสองวันก็เจอมาอีกแล้ว ครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เจอมาหลายเครื่องเหมือนกัน นะครับคืออาการนี้ก็คือว่า เครื่องซื้อใหม่ยังใช้งานได้ไม่มาก ครับแต่ว่า ปัญหาที่เกิดก็คือ น็อตจานไฟนะครับคลายนะครับหรือหลวม นะครับแล้วก็ทำให้ จานไฟนะครับกับ ร่องริมใน เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เยินนะครับ ก็คือ ริมนี้เคลื่อนนะครับก็คือดู นะครับก็มีรอยร้าวด้วยนะครับในทุ่นจานไฟ นะครับริมก็เหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ถามลูกค้าว่าเครื่องนี้ยังไม่เคยรื้อนะครับยังไม่เคยรื้อก็เพิ่ง ใช้งานครับไปประมาณ 4-5 ครั้งครับเครื่องก็สภาพเครื่องก็ยังใหม่ นะครับผม นะครับดูนะครับ ผมให้ดูร่องริมใน เพลาข้อเหวี่ยงนะครับผม นี่ไปหมดเลยนะครับ ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเครื่องใหม่ๆนะครับที่ยังไม่เคยถอดเลยนะครับ ถ้าถอดแล้วมีการซ่อมบำรุงแล้วก็ยังว่าไปอีกอย่างว่าเป็นการสะเพร่าของช่างนะครับแต่นี้ลูกค้ายืนยันยังไม่เคยซ่อมนะครับก็เพิ่งซื้อมา ใช้ได้ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ ก็ใช้ก็ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับตัดไม้ธรรมดานะครับผม ครับ ผมก็รื้อดูนะครับก็ยังมี คราบน้ำยาตึงเกลียวอยู่นะครับ เป็นคราบน้ำยาตึงเกลียว ยังเหลืออยู่นะครับ แต่ริมกับร่องริมในทุ่นจานไฟนี้ ไม่เหลืออยู่นิดเดียวนะครับแล้วก็ ดูสภาพก็คือตามที่เห็นนะครับ ก็ผมก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เครื่องแต่ละรุ่นที่ออกมานี้น่าจะเป็นประกอบมาหรือเปล่านะครับเป็นเครื่องประกอบ แล้วก็มาติดยี่ห้อ ซึ่งไม่ได้ผ่านโรงงานที่มาตรฐานเพราะว่าเครื่องทุกวันนี้ราคาเน้นถูกมากนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวนะครับเป็นความคิดส่วนตัวนะครับผมไม่ดราม่านะครับผมสันนิษฐานครับ หรืออาจจะเป็นว่าขั้นตอนของการประกอบนั้น ขันมันไม่แน่นหรือเปล่านะครับผมไม่มีการตั้งปอนหรือตั้งทอร์ก ในการประกอบหรือยังไงไม่รู้นะครับผม คิดว่าน่าจะเกิดสาเหตุแบบนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรผมไม่บอกนะครับคือมัน เกือบทุกสีนะครับ ตัวนี้เป็นสีส้มนะครับแต่ยี่ห้อก็ทุกวันนี้มีทุกยี่ห้อ นะครับบางยี่ห้อก็ไม่เคยได้ยินก็มี นะครับ ผมคิดว่าน่าจะสั่งอะไรมาแล้วก็ประกอบ รวมกันประกอบแล้วก็ขายในราคาถูกๆนะครับผม ก็ฝากนะครับฝาก ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็เพื่อนช่างด้วยกันนะครับผม ก็คือ ถ้ามีเคสเข้ามาก็ เช็คให้ลูกค้าได้ ให้เช็คให้ลูกค้าด้วยนะครับ หรือไม่ก็ฝากบอกลูกค้าด้วยว่ามันมีอาการแบบนี้นะครับสำหรับเครื่องราคาถูก นะครับที่เราซื้อใช้กันอยู่นะครับ ก็มีเวลานิดๆหน่อยๆก็ลองเช็คดูนะครับหรือเอามาแล้วก็เช็คดู ครับ เพื่อที่จะ ไม่ก่อให้เกิดการเสียหายไปมากกว่านี้อย่างเคสที่ วันนี้ครับผมก็ต้องได้สั่ง จานไฟกับเพลาข้อเหวี่ยงมาใหม่นะครับแต่อย่างอื่นยังโอเค นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เตือนนะครับฝากเตือน เพื่อนๆน้าๆพี่ๆหรือว่าลูกค้า ที่ หรือเพื่อนสมาชิกนะครับที่ซื้อเครื่องราคาถูกนะครับฝากเตือนว่า ถ้าว่างๆก็ให้ช่างเขาเช็คเอาไปให้ช่างเขาเช็ค ว่าน็อตทุ่นจานไฟนี้ แน่นไหมนะครับ หรือว่าถ้ามีเวลาว่างก็ทำเองครับทำเองได้นะครับผม ครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอ ฝากไว้แค่นี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ